สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่บ้านยุคไอทีจะมาแจกสูตรการทำน้ำพริกผัดหมูสับใส่กากหมูนะคะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ สูตรนี้ที่บ้านทำขายนะคะ ตอนที่ออกไปวางตามตลาดจะขายดีมาก เป็นน้ำพริกที่หลายคนยังไม่ค่อยรู้จัก พอได้ซื้อไปทานก็ติดใจนะคะ ใส่กากหมูลงไป กินเคียงด้วยกากหมูจะอร่อยมากค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าทำยังไง วันนี้หมูที่ใช้เป็นหมูติดมันนะคะ หมูสับติดมัน 1 กิโลกรัม อันนี้เป็นเครื่องปรุงรสนะคะ ที่ต้องใช้ในการปรุง หอมแดงค่ะ กระเทียม ใบมะกรูดนะคะ ซอยไว้เลย พริกแห้งคั่วเองเลยนะคะ วัตถุดิบในการปรุง ถ้าทำเองแล้ว จะทำให้รสชาติออกมาดีนะคะ ปรุงง่าย เมื่อเราคั่วเสร็จ วิธีการคั่วพริกนะคะ ให้ใช้ไฟกลางค่ะ ลงไปทีแรกใช้ไฟกลางคั่วตลอดนะคะ ใช้ตะหลิวสองข้างจับคั่วคนตลอดนะคะ พอใกล้จะแห้งดีแล้วก็ค่อยใช้ไฟเบา นี่ไหมคะ พริกถ้าเราคั่วแล้วปั่นเองมันจะสีแดงสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นค่ะ ปั่นได้ละเอียด ปั่นง่าย โขลกก็โขลกง่ายนะคะ กระเทียมใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ ปริมาณ 3 ขีดนะคะ เอากระเทียมลงไปคั่วนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ตั้งไฟแล้วก็คั่วด้วยไฟกลาง ไฟร้อนมากก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะไหม้ ต้องใช้ตะหลิวคนตลอดนะคะ เพื่อกันไม่ให้ไหม้ค่ะ พอกระเทียมใกล้สุกดีแล้ว เราก็ค่อยใส่หอมแดงลงไปนะคะ ปริมาณเท่ากันค่ะ 3 ขีดนะคะ ต่อหมูสับ 1 กิโลกรัมนะคะ คั่ว คนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ให้ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็สังเกตดูสีนะคะ เปลี่ยน ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็ไปพักไว้ให้มันเย็นนะคะ เย็นดีแล้วเราก็ค่อยมา โขลกนะคะ ถ้าไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้วิธีโขลกก็ได้ อันนี้ ทำเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ใช้เครื่องปั่นนะคะ ปั่นจะได้ละเอียดมากด้วยนะคะ ต่อไปก็เสร็จแล้วค่ะ หอมกระเทียม ไปเป็นขั้นตอนของการเตรียม ใบมะกรูดซอยนะคะ เราจะมา ทอดเอาไว้นะคะ เอาไว้โรยหน้าเวลาเราทำ น้ำพริกเสร็จแล้วนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ไฟร้อนจัดไม่ได้นะคะ ถ้าร้อนจัดนี่ไหม้เลยนะคะ เทลงไปนี่ไหม้เลยแหละ ใช้ไฟกลางๆ เทลงไปก็คนๆนะคะ มันจะได้ไม่ไหม้ สียัง จะให้เป็นสีเขียวสดนี่ต้อง อย่าปล่อยทิ้งนะคะ เทลงไปนี่ต้องใช้ตะหลิวคน สังเกตดูนะคะ เมื่อมันเริ่มกรอบ แล้วก็สียังเขียวสดอยู่ เราก็ ปิดไฟแล้วก็ตักไปพักไว้นะคะ ขั้นตอน นี้ก็คือ เราจะ เอาหมูสับนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ 1 กิโลกรัม มาผัดนะคะ ผัดให้สุกนะคะ หมูถ้าสดดี เวลาปรุงก็ปรุงง่ายนะคะ รสชาติก็ อร่อยนะคะ ต้องสังเกตสีของหมูให้ดีนะคะ ติดมันถึงจะอร่อยนะคะ การทำน้ำพริก ผัดหมูสับ ถ้าเป็นหมูแดงเปล่าๆมันน้อยๆนี่จะแข็งนะคะ เวลาผัดมาแล้ว รสชาติจะแตกต่างกันกับหมูสับ ที่เป็นหมูติดมันนะคะ ผัดจนสุกเลยนะคะ เมื่อสุกดีแล้วเราก็ ตักไป พักเอาไว้นะคะ แยกออกจากน้ำมันที่ผัดนะคะ ปริมาณมากขึ้นก็คือน้ำจากหมูนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ เป็นขั้นตอนของการผัดน้ำพริกนะคะ เราจะปรุงรสในขั้นตอนนี้ค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ น้ำมันใส่ไม่ต้องมาก แล้วก็หอมแดงกระเทียมที่เราคั่วแล้วก็ปั่นเอาไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ผัดให้มีกลิ่นหอมค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ที่บ้านทำขายนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ทำน้ำพริกออกไปขายวางขายที่ตลาดนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ทำขายแล้วก็ส่งขายทาง ตามที่คนสั่งค่ะ ท่านสามารถนำไปใช้ปรุงใช้ผัดแล้วก็ขายได้นะคะ ใส่พริก นี่ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ผัดเครื่องเข้าเรียบร้อยแล้วก็นำหมูลงมาผัดเลยค่ะ หมูที่เราผัดเตรียมไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ นั่นคือหมูสุกดีแล้วค่ะ เอามาผัดให้เข้ากับน้ำพริกที่เราปรุงนะคะ รสชาติตามปริมาณที่ให้นะคะ เป็นปริมาณที่ร้านทำขาย แต่ถ้าท่านไม่ชอบรสนี้นะคะ ก็สามารถปรับแต่งได้นะคะ ชอบหวานก็เติมน้ำตาลไปอีกนะคะ แต่สูตรนี้คือนำไปขายแล้วก็ลูกค้าก็บอกชอบนะคะ อร่อย แต่ก็มีหลายท่านที่ชอบหวาน แล้วก็จะแนะนำว่าให้ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ ผัดหมูสับนะคะ ให้เข้ากันกับพริกที่เราผัดไว้ นี่ค่ะ สวยเชียวค่ะ สีแดงนะคะ เครื่องปรุงถ้าเราเตรียมเองนะคะ เวลาเราเอามาผัดมาทำมันจะปรุงง่ายนะคะ รสชาติอร่อยดีด้วยค่ะ หมูก็สำคัญนะคะ หมูที่ได้มาปรุงเพิ่มนะคะ เมื่อกี้ลองชิมแล้ว เติมน้ำตาล เติมน้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ คือถ้าน้ำตาลเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ จะปรุงรอบเดียวคือได้เลย แต่วันนี้พอดีได้น้ำตาลทรายขาวมาค่ะ รสชาติความหวานมันก็จะอ่อนกว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ ผัดให้ทั่วถึงเลยนะคะ ให้หมูกับน้ำพริกที่ผัดเอาไว้เข้ากันดี นี่ค่ะ หอมกรุ่นเลยนะคะ กลิ่นนี่กระจุยกระจายไปทั่วเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็เป็นนางเอกของน้ำพริกผัดหมูสับใส่กากหมู นั่นก็คือกากหมูนะคะ เราเตรียมไว้แล้ว เป็นกากหมูที่เราทำเองนะคะ มันก็กรอบมากนะคะ เอาน้ำพริกผัดของเราใส่ลงไปในชามก่อนนะคะ ชามผสม 1 กิโลกรัมนะคะ ปริมาณที่ทำในวันนี้ ใช้หมูสับติดมัน 1 กิโลกรัม ผัดปรุงสูตรอยู่ในคลิปนะคะ ต้องดูให้จบนะคะ อยากได้สูตรต้องดูให้จบ น้ำพริกผัดหมูสับในเวลาทำเนี่ย จะส่งกลิ่นหอมไกลนะคะ แมงวันเนี่ยต้องระวังมากว่าเขาชอบนะคะ เขาจะชอบกลิ่นมากนะคะ เผลอไม่ได้ ทำเสร็จต้องหาฝาชีมาครอบเอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยมะกรูดซอยที่เราทอดไว้นะคะ แล้วก็ตัวช่วยความอร่อยนะคะ กากหมูกรอบๆ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกผัดหมูสับใส่กากหมูค่ะ ง่ายๆ แต่อร่อยมากค่ะ ขายดีมากด้วยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำขายและขายดีมากๆ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ